เป็นหนึ่งชีวิตที่จากไปแต่ไปต่อชีวิตได้อีกแปดคนนะฮะเรื่องราวนี้สภากาชาดไทยขอดูภาพที่สภากาชาดไทยโพสต์เอาไว้หน่อยคุณผู้ชมครับสภากาชาดไทยขอร่วมสดุดีและไว้อาลัยสิบเอกช่วงวิทย์ศรีหาคำหรือว่าหมู่นิวนะครับทหารหนุ่มผู้มีหัวใจแห่งการเสียสละข้อความที่สภากาชาดไทยเนี่ยได้มีการเขียนเอาไว้บอกว่าเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันทำให้สิบเอกนิวเด็กหนุ่มคนนี้ภาวะสมองตายสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวแต่ครอบครัวสืบสานเจตนารมณ์น้องโดยการบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดไทยร่างกายสูญสลายแต่ความดียังคงอยู่โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกได้ทำการผ่าตัดส่งมอบอวัยวะอันทรงคุณค่าและนำไปช่วยผู้ป่วยที่รอความหวังได้ถึงแปดชีวิตนะฮะ นับเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่สภากาชาดขอแสดงความเสียใจและกราบขอบพระคุณครอบครัวศรีหาคำที่ได้สร้างบุญใหญ่ให้แก่สิบเอกนิว ล่าสุดมีภาพบรรยากาศงานศพของน้องด้วยเดี๋ยวให้ดูสักนิดหนึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ของน้องคุณภารดีศรีหาคำคุณผู้ชมครับคำถามเลยก็คือเดี๋ยวเปิดภาพบรรยากาศภาพน้องให้ดูสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าน้องไปประสบอุบัติเหตุแล้วตอนที่ถูกรถชนเนี่ยสมองน้องบวมกะโหลกร้าวหน้าแตกตอนนั้นหมอต้องใช้เครื่องพยุงหัวใจแล้วก็ปอดหมอขอให้ทำใจเพราะไม่เช่นนั้นถ้าน้องฟื้นน้องอาจจะนอนเป็นผักก็คืออัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ
หลังจากนั้นเห็นบอกน้องอาการแน่นิ่งไปคือสิบแปดมกราครอบครัวก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นระบบภายในน้องอย่างดีดีกว่าเผา
ครับ
เลยใช้ก็คือบริจาคอ๋อนี่ภาพตอนน้องฝึกใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ไหนๆดูเต็มๆหน่อยดิขอดูเต็มๆหน่อย แล้วแปดชีวิตเดี๋ยวจะบอกว่าส่วนไหนอะไรยังไงแต่เขาจะไม่บอกผู้รับอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
มีเสียงไหมครับถ้ามีเปิดหน่อยนี่น้องนิว หนึ่งคนจากไปอีกแปดชีวิตได้กลับคืนมาอย่างแข็งแรง หมอบอกว่าร่างกายข้างในน้องดีเลยมีการขอบริจาคกระจายไปอะไรที่ไหนบ้าง
ก็คือเบื้องต้นเองเนี่ยก็คือมีการกระจายแต่ละอวัยวะฮะทั้งหมดก็คือแปดร่างด้วยกันลิ้นหัวใจบริจาคให้ทั้งหมดสี่คนไตบริจาคได้สองคนแก้วตาของน้องบริจาคให้กับผู้ที่รอรับอีกสองคน หากอวัยวะของลูกชายเนี่ยได้ไปถึงมือผู้ป่วยทั้งแปดรายก็อยากจะบอกผู้ป่วยเหล่านั้นที่ได้รับอวัยวะไปว่ามีชีวิตต่อขอให้ผู้ป่วยเหล่านั้นขอให้เป็นคนดีคิดดีแล้วก็ทำดีแค่นี้ครอบครัวก็ดีใจแล้วฮะ
นี่น้องอยากเป็นทหารและน้องอยากเป็นทหารเสือราชินีแต่ไม่มีโอกาสเพราะน้องไปประสบอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้บรรยากาศงานศพของน้องเห็นบอกครอบครัวก็ภูมิใจเพราะโรงพยาบาลยืนยันว่าลิ้นหัวใจสี่คนไตสองคนแก้วตาอีกสองคนนะฮะเพราะฉะนั้นแปดชีวิตครับที่ได้รับอวัยวะจากน้องไปไปต่อลมหายใจเขาในวันที่น้องจากไปฟังเสียงคุณแม่หน่อยสักครับ
อ่าน้องก็อ่าน้องกลับอ่ามาจากงานจากงานทำบุญ แถวบ้านแล้วคราวนี้ไปส่งเพื่อนก็ค่ะกลับมาน้องได้เกิดเกิดอุบัติเหตุอ่ารถหักหลบรถแล้วก็ชนต้นไม้ค่ะ แล้วก็อ่าอ่าอัดน้องอัดอัดเข้าร่างต้นรถยนต์อัดเข้าร่างน้องค่ะแล้วก็ได้นำส่งโรงพยาบาล
ครับ
แล้วคราวนี้อ่าพอรักษาไปวันแรกก็คือผ่าผ่าตัดอ่าให้เครื่อง พยุงหัวใจและปอดค่ะ แล้วน้องน้องรักษาอยู่ประมาณสี่ถึงห้าสี่ถึงสี่วันนะคะแล้วก็ได้ย้ายเข้าไปตึก ไอ ซี ยู แต่ว่าสมองอาการของน้องคือมีสมองบวม สมองบวมแล้วก็ กะโหลกร้าวหน้าอ่าเจ้าหน้าแตกตรงนี้ค่ะคุณหมอโทรมาวัน คุณหมอโทรมาวันแรกอ่า เขาคุณหมอเขาก็ให้แม่ทำใจว่าอาการของน้องไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ได้เป็นปกติเหมือน
ครับ เหตุ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น วันที่เท่าไรครับคุณแม่
วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เอง
วันที่สิบเอ็ด ใช่ค่ะ
อืม ครับ คุณแม่ครับ ในสายตาของคุณแม่ น้องนิวเป็นลูกชายแบบไหนบ้างอะครับ?
น้องใช่ไหมคะ อ่าน้องเป็นคนดีค่ะน้องก็เป็นคนที่ให้ทุกอย่างให้คน